เมื่อกี้เราพูดถึง sixty days แล้วเราก็แชร์ให้ทุกคนได้ทราบว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับในการลดน้ำหนักที่เราจะรู้จักจะบอกคุณก็คือ
ครับ
นอนภายในสี่ทุ่ม แล้วก็นอนให้ครบแปดชั่วโมงมาทำให้คุณลดน้ำหนักผอมลงได้จริง
ฮะ
ๆ
ครับ
เช้าวันนี้ก่อนปิดรายการขอชื่นชมหน่อย ขอชื่นชมน้องชายของเราแจ็คแฟนฉัน
ครับ
เนี่ยแจ็คเนี่ยที่ตั้งใจไปต่อให้ดูภาพนี้จากเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห
คุณเห็นคนที่ยืนอยู่ซ้ายมือไหมฮะ
นี่ถังแก๊สมาเลย
โอ้มาไกลมาก
คนที่ยืนอยู่ซ้ายมือกับคนคนนี้ที่เราเห็นในจอเนี่ยมันคนละคนเลย อันนี้คือ
มาไกลมาก
ปีที่แล้วเวลานี้ เวลานี้เมื่อปีที่แล้ว
ขาหนีบ
ดูอีกภาพหนึ่งครับ
โอ้โห
แจ็ค
ขาหนีบแบบมันมันสีกันมากเลย
ไม่รู้ทุกคนจำเขาคนนี้ได้หรือเปล่า เรา
ไหนไขว่ห้างดิ
ลองตัดมาภาพกว้างหน่อย
โอ้ยยังไงล่ะ
ขายห้างได้ยัง
นี่นะครับ กว้างกว่านี้ครับ นี่นะครับ
โอ้ยเลิศ
นี่
สบายมาก ตอนนี้ไม่ไม่ไม่อึดอัดแล้ว
แจ็คโอ้โหตอนนั้นแจ็คไม่ไหวจริงๆนะ
เออ
ใช่พี่
มาไกลมากจริงอะ
ครับ
คอไม่มีเลยอะดูดีในรูปอะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบ่งปันนะครับเรื่องของเคล็ดลับที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้กับ sixty day ทุกวันอยู่แล้ว อยากให้ติดตามและอยากที่อยากให้ดูภาพเพราะว่าเขาคนเนี้ยเปลี่ยนตัวเองจริงๆว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองและเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ทั้งบ้านเนี่ยก็มีพลังจากการที่ดูภาพของแจ็ค
ครับ อืม
มองแจ็คเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองติดตามรายการเราไปเรื่อยๆแต่ที่แน่ๆพฤษภาคมนี้จัดใหญ่มากนะครับ
ครับ ใช่
sixty days นะฮะ Best of Me เป็นโครงการ sixty days ที่เราจะให้ทุกคนได้ลดน้ำหนักไปพร้อมๆกับพวกเรา
อื
ครับ
ทั้งประเทศเลยติดตาม
ม
ใช่แล้วฮะ
รายละเอียดจะเป็นแอปพลิเคชันที่คุณสามารถดาวน์โหลดและลดน้ำหนักออกกำลังกายทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โดนเลย
นะวันนี้ผู้ที่จะร่วมโครงการนี้กับเราที่จะช่วยเป็นเทรนเนอร์กับทุกคนแจ็คผม
พี่หนุ่มแหม่ม
มีมีหนูแหม่ม
ครับ
มีกาละแม
อ่า
อืม
มีเมจิอโนมามีฟ้าใสและยังมีเทรนเนอร์ที่เป็นอาสาสมัครทางออนไลน์ไม่รู้อีกกี่ร้อยชีวิต
ครับ
โอ้
คุณจะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไป
ใช่แล้วพี่
วู้ดดี้บอกเนิ่นๆเพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมด หกสิบ วันพฤษภามิถุนายน
ครับ
ค่ะ
หกสิบ วันด้วยกันดังนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาไปเคลียร์คิวมา
ใช่แล้วฮะ
อืม
จัดตารางให้เต็มที่เพราะว่าเราจะลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันทั่วประเทศทั้งประเทศนะครับโอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ
อืม
Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่าก็
กดตรง
เลยครับ
พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กด
เดี๋ยวลูก
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เลยครับ
ตกใจ
กดเ
นี้
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ
ลย
subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ